สวัสดีครับพบกับช่องบอลสเต็ป2ชี้ตรงเป้าทุกวันเช่นเคยเวลา 6 โมงเช้า วันนี้เป็นวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ฟุตบอลสเต็ป2วันนี้ผมคัดตัวเต็งที่มั่นใจที่สุดจะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้ง 2 คู่เลยนะครับ คู่แรกจะเป็นคู่ระหว่างทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับทีมเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่นี้จะแข่งกันในเวลา 4 ทุ่ม การพบเจอกันระหว่าง 2 ทีมนี้ในปีนี้ นัดแรกเมื่อวันที่ 22 เมษายนเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะเชฟฟิลด์ไปได้ในสกอร์ 3-0 และนัดล่าสุดเมื่อวันที่ 27 สิงหาเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะไปได้อีกในสกอร์ 2-1 ก่อนอื่นเรามาดูฟอร์ม 3 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมกันก่อนเลยนะครับ โดยฟอร์ม 3 นัดล่าสุดของทางทีมเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไป 3 นัดรวดเลยนะครับ นัดแรกชนะอูราวาเรสไดมอนด์ไปในสกอร์ 3-0 นัดที่ 2 ชนะฟูมิเนนเซ่ไปในสกอร์ 4-0 ส่วนนัดล่าสุดชนะเอเวอร์ตันไปในสกอร์ 3-1 เรามาดูฟอร์ม 3 นัดล่าสุดของทางทีมเยือนเชฟฟิลด์กันบ้างนะครับ แพ้ 2 เสมอ 1 นัดแรกแพ้ให้กับเชลซีไปในสกอร์ 2-0 นัดที่ 2 เสมอกับแอสตันวิลล่าไปในสกอร์ 1-1 ส่วนนัดล่าสุดแพ้ให้กับลูตันทาวน์ไปในสกอร์ 3-2 แมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งจะบุกชนะเอเวอร์ตันไปได้ในสกอร์ 3-1 ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนาม จะไม่มีรายชื่อจอห์นสโตน แนวรับตัวเก่งที่เดี้ยงเข้ามาล่าสุดขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นๆ อยู่กันครบถ้วน คาดว่าเป๊ปเตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยมีฮูเลียนอันบาเลสออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์ และใช้แบร์นาโดซินวา ฟิลโฟเดนกับแจ็คกิลิตเป็น 3 ประสานแดนกลางคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสูตรส่วนเชฟฟิลด์เพิ่งจะบุกพ่ายให้กับลูตันทาวน์ไปในสกอร์ 2-3 ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมวันนี้หมดสิทธิ์ใช้งานอาเนล อาเมดฮอสซิสกับกุตาโว อาเมอร์ 2 แกนหลักที่กอดคอกันติดโทษแบนเช่นเดียวกับเจมส์แม็กอาร์ตี้ที่ติดเงื่อนไขกับต้นสังกัดส่วนพวกทอมเดวี่จอห์นอีแกนกับคริสโตเฟอร์บาแซมคือ 3 แข้งเดี้ยงหน้าเดิมที่ยังไม่หายดีคาดว่าวินเดอร์เตรียมจัดทัพในระบบ 4-4-2 โดยมีเลียนบูสกับโอลิเวอร์แม็กเบอร์ดี้ผนึกกำลังล่าตะข่ายตามระเบียบดูเหมือนว่าเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้จะ comeback สู่ความเนียนตาอีกครั้งหลังโชว์ฟอร์มเทพไล่ทุบเอเวอร์ตันไปได้ในสกอร์ 3-1 นั่นทำให้ฟอร์มเริ่มเข้าที่นอกจากนั้นในการบู๊ในรังยิ่งทำให้พวกเขามั่นใจมากขึ้นประกอบกับทีมเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต้องประสบปัญหาแกนหลักติดโทษแบน2รายนั่นทำให้ศักยภาพของทีมลดลงไปเยอะแน่นอนแถมผลงาน 8 นัดล่าสุดก็ปาชัยไปถึง 5 ครั้งและโดนถลุงแนวรับยับเยินดูทรงแล้วไม่แคล้วเสร็จเจ้าถิ่นคู่นี้ผมขอฟันธงเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บ 3 แต้มได้แน่นอนครับคู่ที่ 2 จะเป็นคู่ระหว่างทางเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้จะแข่งกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งการพบเจอกันระหว่าง 2 ทีมนี้ 2 นัดล่าสุดในปีนี้นัดแรกเมื่อวันที่ 16 เมษายนเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ในสกอร์ 2-0 ส่วนนัดล่าสุดเป็นวันที่ 26 สิงหาเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ในสกอร์ 3-2 ก่อนอื่นเรามาดูฟอร์ม 3 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมมันก่อนเลยนะครับโดยฟอร์ม 3 นัดล่าสุดของทางทีมเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะ 1 แพ้ 2 นัดแรกแพ้กับสเปอร์ไปในสกอร์2ประตูต่อ0นัดที่ 2 แพ้บอร์นมัธเป็นในสกอร์3ประตูต่อ2ส่วนนัดล่าสุดชนะนิวคาสเซิลไปได้ในสกอร์3ประตูต่อ1เรามาดูฟอร์ม 3 นัดล่าสุดของทางทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดแรกเสมอกับลิเวอร์พูลไปในสกอร์0ประตูต่อ0นัดที่ 2 แพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดไปในสกอร์2ประตูต่อ0ส่วนนัดล่าสุดชนะแอสตันวิลล่าไปได้ในสกอร์3ประตูต่อ2นอตติงแฮมฟอเรสต์เพิ่งจะบุกถล่มนิวคาสเซิลไปได้ในสกอร์3ประตูต่อ1อีกครั้งจะกลับมาใช้วิลลี่โบลี่กองหลังตัวหลักที่พ้นโทษแบนแต่เชื่อว่ามูริลโลจะได้ลงปักหลักกับมูซ่าเนียคาเต้ต่อเนื่องเพราะโชว์ฟอร์มกันอย่างแข็งแกร่งในช่วงเกมที่ผ่านมาและไวโออาโวนิยีก็ยังมีอาการบาดเจ็บนอกนั้นเป็นชุดเดิมตามระบบ 4-2-3-1 โดยมีคิดวูดแฮตทริกฮีโร่ในแมตช์ล่าสุดปักหลักหน้าเป้าเหมือนเดิมส่วนทางแมนยูบุกมาแบบขุมกำลังพิการเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นแผนหลังอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์มาติเนสและวิกเตอร์ลินเดเลิฟเช่นเดียวกับลุคชอก็ยังไม่แน่ใจว่าจะฟิตกลับมาได้หรือไม่ถ้ายังไม่พร้อมก็น่าจะเห็นดิโอโกดาโลโยกมาเล่นฝั่งซ้ายต่อไปรวมถึงไทเลสมาลาเซียเมสันเมาส์และอามัดดีลันโยก็ไม่น่าพร้อมจึงต้องส่งแกนหลักหน้าเดิมๆลงสนามโดยมีลาดมูดฮอยลุนปักหลักหน้าเป้าเหมือนเดิมนอตติงแฮมฟอเรสต์บุกทุบนิวคาสเซิลทีมแกร่งถึง3ประตูต่อ1จึงน่าจะกลับมาเล่นในบ้านกันอย่างมั่นใจแม้สถิติในบ้านย่ำแย่แพ้4นัดรวดแต่น่าเห็นใจเพราะต้องมาเจอกับคู่แข่งทีมฟอร์มแรงทั้งบอร์นมัธสเปอร์เอเวอร์ตันและไบรตันที่ช่วงนั้นผลงานกำลังดีดังนั้นกลับมาเฝ้ารังเจอแมนยูที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ส่วนใหญ่หนักไปทางแพ้ซะเยอะคู่นี้ผมขอฟันธงเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์เก็บ3แต้มได้แน่นอนครับพี่ๆมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ช่องบอลสเต็ป2ชี้ตรงเป้าขอตัวลาไปก่อนนะครับ